สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา reaction ครับ การเปิดตัวชุดแข่งขันชุดใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลใช้ประจำการฤดูกาลหน้าครับ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วตามเวลาประเทศไทยในช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะ ผมก็ได้แชร์ไปแล้วหลายๆคนได้เห็นแล้วล่ะแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะฮะ ซึ่งก็เหมือนดังภาพหลุดที่ก่อออกมาก่อนหน้านั้นนะฮะ เป๊ะ เดี๋ยวนี้ภาพหลุดไม่ค่อยพลาดครับ เป๊ะ เป๊ะทุกชุดเลยนะครับ อ่ะ ใครรู้สึกอย่างไรก็แสดงความรู้สึกกันได้นะครับ ตอนนั้นผมก็เคยบอกว่า โอ้โห แหม มันดีไซน์ยังไงเนี่ย ทำไมมันดู เรียบง่าย ง่ายเกิน <laughs> มันง่ายเกินไป มันดูเรียบไปอ่ะนะ ข้างหลังมันก็เป็นตรงหัวไหล่ มันจะมีแหลมๆเว้าๆ โอ้โห มองปั๊บนี่ pattern ทีมนู้นทีมนี้เต็มไปหมดขึ้นเลย ขึ้นมาให้เห็นเลยครับ ก็เป็นสไตล์ของแบรนด์นี้เขาอยู่แล้วนะครับ เป็น pattern ที่ใช้ทั่วโลกนะครับ อ่ะ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นเสื้อของลิเวอร์พูลแล้วยังไงยังไงเราก็ก็ว่าสวยไปก่อนนะฮะ คือด้วยความเรียบง่ายเนี่ยนะ พอไปอยู่ในสนามเนี่ย มันก็ดูเด่น นะ ดูไปดูมาเดี๋ยวมันก็สวยขึ้นมาเองแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ นะฮะ ด้วยความเป็นลวดลายเยอะสวยงามจริง แต่พอเวลาลงไปในสนามบางทีมันก็ลายเบอะบะ มันก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นจะชอบหรือไม่ชอบจะสวยหรือไม่สวยนะฮะ อ่ะ ใจหนึ่งผมก็อยากให้ดูมันมีลูกเล่นที่มัน มัน มัน มันเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง มีการดีไซน์ มีความตั้งใจ มันมีจากไอเดียครีเอทีฟ ให้เห็นบ้าง นะ แต่อีกใจหนึ่งก็เข้าใจว่า เฮ้ย พอไปอยู่ในสนามอ่ะ พอมันเจอ เอ่อ เบอร์ เจอ ชื่อนะฮะ มีอาร์ม โดยเฉพาะอาร์มทองเนี่ยนะ <laughs> พอมีอาร์มทองติดเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันสวยเองนะครับ ผมก็เข้าใจอย่างนั้น ผมก็โอเค ก็ มีเหตุผลอยู่นะฮะ ก้อนนี้ก็คือ โอเค พอ พอติดไอ้นู่นไอ้นี่ลงไป เดี๋ยวมันสวยเองนะครับ พอไปอยู่ในสนามความสวยงามมันก็เกิดขึ้นเอง แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเห็นความสร้างสรรค์ create อะไรที่มันใหม่ๆบ้าง แค่นั้นเองนะครับ แต่สุดท้ายก็ยอมรับอะ ขอให้เป็นเสื้อลิเวอร์พูลอะ สวยหมดนะครับ อ่ะ ไปดูกัน <laughs> ก็เปิดตัวกันไป อันนี้หน้าเว็บไซต์ของสโมสรนะฮะ อย่างเป็นทางการนะครับ ราคาเปิดตัว อันนี้น่าจะเป็นเกรด player นะ เกรด player จะแพงหน่อย เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ปอนด์ ปอนด์ตี ตีเป็นค่าเงินไทยเนี่ย โอ้โห ตึงหน่อย สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย กว่าบาทนะครับ ตามค่าเงินนะ อันนี้น่าจะเป็นเกรด player ผมเดาได้เลยว่าเกรด player น่าจะเป็นเกรดที่มีลวดลาย มีลายอยู่ในเนื้อผ้าแบบอย่างที่เห็นนะ อันนี้จะโดดเด่น ซึ่งไอ้ลวดลายเนี่ย หลังจากที่เราได้สัมผัสกับเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นจากสโมสรในยุคหลังๆเนี่ยลวดลายของ Nike หรือหรืออะไรต่างๆที่ถูกพิมพ์ลงไปในเสื้อเนี่ย พอไปเจอเนื้อผ้าจริงๆเนี่ย เอ้ยมันมีความงดงามเอาง่ายๆเลยผมเคยทำคลิปตอนที่ผมไปซื้อเสื้อทีมชาติไทยเนี่ย ตอนที่ เอ่อ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ย ผมก็ไปดูเวลาเนื้อผ้ามันโดนไฟโดนแดดมันเหลือบขึ้นมาเอ้ยมันสวยอะ มันงามนะ ผมก็เข้าใจได้ว่าอ่ะอืมเนื้อผ้าอย่างเงี้ยแล้วเวลามีลวดลายลงไปปั๊มลงไปเนี่ย นะเวลามันโดนแสงมันส่วนที่มันเป็นเงาส่วนที่มันสะท้อนส่วนที่มันนูนออกมามันก็จะโดดเด่นเป็นลวดลายสวยงามแหละ นะครับ แต่ผมทำใจแล้วตั้งแต่ชุดแข่งของ ลิเวอร์พูลที่เห็นได้ชัดก็คือชุดผู้รักษาประตูตอนแรกออกมาสวยมากเป็นรูปคล้ายๆลายนิ้วมือเป็นวงหอยใช่ไหม โอ้ยสวยอะชุดนี้สวยพอสักพักอ้าวเฮ้ยเหมือนกันหมดเลย <laughs> เป็น pattern เดียวกันผู้รักษาประตูใช้ ลายแบบเดียวกันผมก็เลยรู้สึกว่าเออเออกูไม่ตื่นเต้นละกูเฉยๆละตอนแรกว่าโอ้มันสวยมากเงี้ยซึ่งผมคาดว่าเนี่ย ลายแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกหลายทีมที่ออกมาเลย นะครับเพราะตอนแรกก็ตื่นเต้นกับลวดลายนิดนึงเออน่าจะสวยนะ ทำไปทำมาเชื่อได้เลยเดี๋ยวมาแน่นอนนะฮะลายแบบนี้นะครับ อ่ะไปดูแรงบันดาลใจนิดนึง <laughs> ในการดีไซน์ ชุดนี้ออกมาก็บอกว่า แรงบันดาลใจจากทัศนคติแบบ Scouse Solidarity นะครับก็คือความเป็นหนึ่งเดียวของ Scouser โดดเด่นนะเป็นการออกแบบแบบ เรียบๆแต่สะท้อนความคิดของผู้คนความคิดที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีสัญลักษณ์ข้อความ You will never walk alone ที่ปลายแขนเสื้อ นะฮะ แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ระหว่างแฟนๆกับสโมสรนะครับ และด้านหลังเอาไปดูด้านหลังนะฮะก็มีสัญลักษณ์เลขเก้าสิบเจ็ด นะกับดวงไฟนิรันดร์ที่ท้ายทอยของนักฟุตบอลเนี่ยนะฮะเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นการระลึกถึงนะผู้ที่เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมฮิลสโบโรนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเลขเป็นเก้าสิบเจ็ดรายนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขเก้าสิบเจ็ดนะฮะ ก็มีการเปิดตัวกันไปนะครับ และไอ้ตรงเนี้ยบริเวณแขนเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูนะฮะไปตามดูใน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 ภาพอะไรต่างๆตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน ที่มันจะมี ประตูประตูเก่าอะนะของสโมสรน่ะ มันก็จะมีลวดลายมันจะเป็นรั้วโค้งๆเนี่ยเขาก็ทำดีไซน์ตรงนี้เหมือนเป็น ประตูตรงนั้นนะดีไซน์แล้วก็จำลองขึ้นมาเป็นกิมมิคขึ้นมานะฮะมีเปลี่ยนฟอนต์ใหม่ นะครับเปลี่ยนเบอร์ใหม่รูปแบบดีไซน์ของเบอร์รูปแบบใหม่ นะฮะ สร้างขึ้นมาเรียกว่าในโครงการรักโลกนะครับ เสื้อจำลองที่สร้างด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิล นะฮะ แล้วก็ มาผลิตเป็นเส้นด้ายคุณภาพสูงสำหรับการผลิตเสื้อ เป็นแนวคิดโครงการ Move to Zero ของ Nike นะฮะ เพื่อให้ฟุตบอลแสดงถึงความเป็นผู้นำ ด้านความยั่งยืนและสอดคล้องความคิดแบบ The Red Way ของสโมสรลิเวอร์พูล เฮนเดอร์สันครับได้เคยสัมภาษณ์ไว้ผ่าน การเปิดตัวบอกว่าพวกเราทุกคนภาคภูมิใจมากที่ได้สวมชุดสโมสรลิเวอร์พูลและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Swoosh คือ สัญลักษณ์เขาเรียกสัญลักษณ์ของ Nike อะนะฮะ เฮนเดอร์สันบอกว่าเรารู้ได้ชัดว่าชุดนี้มีความหมายต่อแฟนบอลของเราและเรารอแทบไม่ไหวที่จะใส่มันลงเล่นที่แอนฟิลด์ นะครับ เอาผมจำไม่ได้แล้วตารางเป็นยังไงมันน่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่ที่เล่นในบ้านจะใส่ชุดใหม่ นะฮะอวดแฟนๆเพื่อ ยั่วน้ำลายยั่วกิเลสให้ไปซื้อให้ไปไปไปสั่ง <laughs> ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยฮะก็จะมีพรีเซนเตอร์เช่น คนนี้รู้สึกจะเป็นนักมวยนะ นักมวยของของท้องถิ่นเนี่ยนะครับชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมดูก่อน นาตาชาโจนัสนักมวยนะฮะแล้วก็มีพยายามเอาคนท้องถิ่นศิลปินแล้วคนดังต่างๆมาร่วมโปรโมทอ่ะคนนี้เป็นนักดนตรีท้องถิ่น นะฮะ คีโอนะฮะหรือบอสไนท์นะครับนักดนตรีสเกลเซอร์นะครับ มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย อ่ะก็บอกว่าเปิดตัวสองแบบนะฮะ ในไซส์ผู้ชายผู้หญิงเด็กเป็นเวอร์ชัน Match และก็ Stadium Match ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันน่าจะเป็นเกรด Player ที่เราเรียกติดปากกันนะฮะ ส่วน Stadium เนี่ยผมก็คาดได้ว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันที่แบบสำหรับแฟนๆใส่ซึ่งไม่มีลาย นะฮะเห็นตามภาพเนี้ย นะครับจะไม่มีลวดลายมันจะเป็นพื้นธรรมดานะครับแต่เนี่ยมันจะมีลวดลายจะเห็นชัดนะโดยเฉพาะรูปเนี้ยเห็นชัดเลย อ่ะก็เป็นเรื่องของเสื้อเนาะหลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นต่างๆกันไป ต้องไปดูของจริงครับบอกตรงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกแหละพอเวลาเสื้อได้เห็นของจริงได้เห็นลวดลายได้เห็นเนื้อผ้า แล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกสวยขึ้นมาเองแล้วเราก็จะชอบขึ้นมาเองนะฮะ การเปิดตัวชุด ชุดเหย้าเนี่ยหนึ่งตัว เดี๋ยวเราดูการเปิดตัวชุดเยือนหรือชุดที่สามอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อหลังๆเนี่ย ดีไซน์ชุดสองชุดสาม มักจะเข้าตากรรมการเหลือเกินนะครับผมหวังว่าชุดสองหรือชุดสาม ต้องว้าวแน่นอน ครับเปิดตัวชุดแรกเนี่ยยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่เข้าใจได้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สวยอย่างที่บอก นะครับและช่วงท้ายก็มาคุยกันเล่นๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเนี่ยฮะ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ นะครับ คือเสื้อชุดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะที่ผมเคารพเนี่ยเขาก็ซื้อมาฝาก เขาเป็นเด็กผี นะครับเขาก็ไปทัวร์ของเขาไปไป เที่ยวตามสโมสรโดยเฉพาะไปเยี่ยมไปทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ดและเขาก็ มีเวลาแวะมา ที่ลิเวอร์พูล แล้วก็ซื้อเสื้อมาฝาก นะครับสองตัว มีหมวกตัวหนึ่งซึ่งให้ผมเอาไว้แจก ตอนนั้นผมจัดรายการวิทยุ นะก็เอาไปแจกตัวแล้วให้ผมตัวหนึ่ง โอ้โหก็ ภูมิใจอ่ะคนเป็นเด็กผีแต่ซื้อมาให้เด็กหงส์นะฮะ <laughs> รู้สึกดีใจ ก็เก็บแต่ว่าผมดูแลไม่ดีแล้วก็ใส่แล้วก็ แขวนไว้อย่างเงี้ย แล้วผมก็ลืมผมไม่แขวนไว้ แล้วแม่ผมมาเห็น จับซัก ใส่เครื่องซักผ้า แล้ว ผู้สูงอายุอะนะเวลาเขาซักผ้าเขาก็จะประหยัดน้ำ นะครับเขามีความคิดว่าเวลาน้ำน้อยเวลาเสื้อมันบิด มันมีพลังเยอะกว่าถ้าน้ำเยอะมันก็แกว่งไปแกว่งมามันไม่โดนบิดอย่างเงี้ยเขาก็คงคิดว่าน้ำพอดีพอดีมันจะทำให้สะอาดกว่าแต่ทีนี้พอน้ำมันน้อย พอเวลาเสื้อมันวนไปอยู่ด้านล่างแล้วอัดแน่น มันไม่หมุน มันก็โดนตีอยู่ข้างล่างเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยฮะสปอนเซอร์ตัวเนี้ย มันไปอยู่ข้างล่างมันโดนใบพัดไอ้ไอ้เครื่องซักผ้ามันตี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  ตอนนั้นน่ะตีจนขนาด อาร์มหลุดอะ ตาสโมสรหลุดอะ โอ้โหผมกลับไป ชิบหาย <laughs> ต้องขอไปพูดอย่างนี้ <laughs> ดีนะแม่ไม่ได้ยินนะโอ้เขาอุตส่าห์ทำให้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้บ่นไม่ได้โวยวายอะไรหรอกแต่รู้สึกโอ้โห ใจแป้วเลย ก็บอกแม่โอ้ยมันขาดหมดเลยแม่นู่นนี่นั่นแม่ก็มานั่งแม่ผมมานั่งเย็บตราสโมสรคืนที่เดิม แต่ข้างหน้าเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะถ้าท่านซื้อเสื้อ อย่างเนี้ยเสื้อกีฬาหรือเสื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็ แนะนำว่าโอเคเราจะมีถุงถนอมผ้าซึ่งเป็นตะข่ายตะข่ายใส่ลงไปนะฮะช่วยได้ นะครับ มันก็อย่างน้อยๆมันก็ไม่ไม่โดนกระทบผ้าโดยตรงไม่ถูกตีผ้าโดยตรงและอีกอย่างหนึ่งอย่าให้น้ำน้อย น้ำพอดีพอดีนะครับการบิดของเสื้อมันเกิดจากแรงน้ำเหวี่ยง นะครับบิดไปบิดมามันไม่ใช่จากการ ผ้ามันถูก บดขยี้กันอย่างหนักอันนั้นมันโหดไปนะฮะอ่ะก็ฝากไว้นะครับ เสื้อ รุ่นเนี้ยและอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Warrior ของผมอีกตัวหนึ่งโดนเหมือนกัน ข้อหาเดียวกันเลยถูกตีตรงนี้ไปหมดเลยนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยผมใส่เสื้ออะไรทำไมโลโก้ แบรนด์ของสปอนเซอร์ไม่มีเหรออะไรอย่างนี้รุ่นไหนว่าทำไมไม่มี <laughs> มันมีครับมันโดนตีจนพังนะฮะเสียดายเสียดาย อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะต้องระวังนะครับสำหรับการซักผ้านะครับ ถ้ามีเสื้อที่เรารักๆอย่างเงี้ยโปรดเราซื้อมาก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับ อืมผมไม่ค่อยได้ดูแลนะฮะเอ้าไปเรื่อยเปื่อยนะครับหลายเรื่องครับสำหรับ คุยกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ อ่ะเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Follow ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ทาง YouTube ทางแฟนเพจแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะฮะนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงไลฟ์นะฮะในช่วงแข่งนะครับเพราะว่าเวลามันไม่พอเหมาะพอเจาะนะครับต้องขออภัยด้วยบางทีก็ บอกตรงๆบางทีทำงานมีภาคค่ำด้วยต้องออกไปอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ตรงกันบางที เจอแข่งช่วงเย็นนี่ไม่ได้เลยนะงานยังไม่เสร็จเลยนะครับหรือบางทีต้องไปถ่ายทอดสดกลางคืนอย่างเงี้ยจึงไม่มีเวลานะครับต้องขออภัย นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ